พี่เนมครับถอดผ้าออกได้ไหมครับ นี่ได้แล้ว
ไอ้
ไอ้อะไรแล้ว ยืน
ไม่มึง
ยังไงเนี่ย
กูเปิดไปนานแล้วจ้ะ
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนไอ้เหี้ยโคตรมืดเลยวันนี้ตอนนี้นะครับผมอยู่กรุงเทพนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งจะตีสองแล้วเห็นไหมตอนนี้อยู่กรุงเทพนะครับผมจะมาขอพี่เนมนอนด้วยนะวันนี้ คิดถึงไอ้เจมส์ไปเหี้ยแม่มึงตายเจมส์คิดถึงมึงเพื่อนก็วันนี้นะครับผมจะมานอนบ้านพี่เนมหนึ่งวันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะให้ผมนอนหรือเปล่านะแต่ว่ามากับพี่เสือเขาน่าจะให้นอนแหละมั้งเหี้ยมีสิวด้วย แต่คิดถึงไอ้เจมส์ว่ะเจมส์คิดถึงมึงนะเพื่อนถ้ามึงตัดคลิปนี้อยู่ก็อยากจะบอกว่าแม่มึงตายในควายรัก รักมึงรักมึงอย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้านะครับผมnontawat clothing นะครับผมพูดดังไม่ได้เพราะว่าเขานอนกันหมดแล้วมึงดูดิ นี่มันเป็นหมู่บ้านไปหมดเลย nontawat clothing นะครับอย่าลืมไปซื้อนะครับผมมีทั้งใน ไอ จี แล้วก็ใน TikTok นะครับ คิดน่าเกลียดว่ะไปเดี๋ยวไปขอเขานอนบ้านดีกว่า นี่รถเขาที่พูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าลูกเขานอนแล้วเกรงใจลูกเขาเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูบ้านพี่เนมบางคนยังไม่เคยเห็นบ้านพี่เนมนะครับผมว่าแบบเป็นยังไงเนี่ยดูภายในบ้านเขาคือก็เหมือนบ้านพวกมึงแหละมีโทรทัศน์มีไฟเอาห้องคอมเอา นี่ไอเสือไอเสือเนี่ยกูจะตบมันหลายรอบแล้วไอ้คนสตรีนกู คือแม่งหยอกเล่นหยอกเล่นทุกคน ไป นี่รถเขานี่แต่เบนซ์ผมว่าเบนซ์ผมเท่ว่ะ โอ้ยรำคาญตัวเองเว้ยเจมมึงดูนี่ดิเพื่อน มึงดูเขามีรถนี่ด้วย มึงดู อี วี โอ้โหเอาไปปั้นดีกว่ามั้งคันนี้ อี วี คันนี้มึงดู อี วี ดิเนี่ย แบรนด์อะไรเนี่ยทักเมอร์ไม่รู้ว่ะอ่านไม่ออกนี่มึง อี วี คันนี้นี่มอเตอร์นี่น่าจะเป็นมอเตอร์สองสูบนะครับผมอันนี้เล่นด้วยขอบเงาเซรามิกนะครับผมเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับเรื่องรถ อี วี เท่าที่ผมแบบสัมผัสรถ อี วี มานะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นกันตกยิงทรายนะครับอันนี้โช้คแบบว่าปรับได้ห้าระดับคือเว้ยเขาก็มีอย่างนี้นะนี่นะโช้คหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบว่าชุดบงชุดเบรก อะไรอย่างเงี้ยคันนี้ถ้าผมบอกเลยถ้าเอาถ้าผมเอาไปปั้นนี่ก็คือแบบเดือดเลย แต่ไม่เอาไม่เอาแล้วแต่ละ หาพี่เนมมาดีกว่า
เฮ้ยปาล์มพี่ปาล์ม
เอ้ามาไงอ่ะ
สวัสดีครับพี่
ไม่มาไงอ่ะ
มึงปลอมมากเลยนะ
เอ้ามาไงอ่ะ
วันนี้มาหาพี่
อ๋อไม่รู้ดิไม่รู้ดิใส่แมสรอไม่รู้เลยเนี่ย
มาทำไมอ่ะ
ขอนอนด้วยคืนนึง
นอนนอนทำไม
นอนคืนเดียวขอนอนคืนเดียว
ไม่ต้องนอนหรอวันเนี้ย
อะไร
นู่นได้นู่นนี่
มาอะไรไหนมึงบอกจะไปเลยไง
ขอนอนคืนเดียวขอนอน
เอาดีนี่นี่ในคลิปหรือจะนอนจริง
ทั้งในคลิปทั้งนอนจริง
มาแล้วถ่ายให้ไป
โอเคโอเคสวัสดีครับ
ถือกล้องไม่เป็นไม่ต้องถือทีหลังอ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับคนดูสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่ต้องกด
ขอ ขอนอนด้วยครับพี่
ได้ได้แป๊บนึงนะคนดูคุณถ่ายคลิปเลยเนี่ย
สวัสดีขอนอนด้วยคืนหนึ่งครับพี่
พูดเพราะๆพูดเพราะๆ
สวัสดีครับพี่เนมครับผมอยากจะขอพี่นอนด้วยหนึ่งคืนนะครับแต่ว่าผมต้องพรุ่งนี้ต้องไปกรุงเทพไปแล้วแบบพวกลงลงโรงแรม
นะครับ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 ผม พูดพูดหวานหวานหวานนี่แบบเอาไปรุ่นไฟเอ็มอ่ะ
อุ้ยเฟรมไม่เคยเล่นหรอครับ ขอนอนด้วยจริงพี่อันนี้สาระเลยคืนเดียว
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ในคลิปเหรอ
คือถ่ายคลิปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเอาฟังตรงๆผมไม่รู้จะถ่ายอะไรด้วยถ่ายขอพี่นอนอันนี้ชื่อคลิปพาดหัวข่าวเลยขอนอนบ้านพี่เนมหนึ่งคืน
อ่า
นี่
เออ
นี่ขอนอนได้หนึ่งคืนขอคืนเดียวพอ
ว่างปะ
อ่ะแล้วไฟบินจะทันเหรอ
ท่านท่านเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่า
มันเลื่อนเหรอแต่ถ้าบอกไปตั้งแต่ตีสามไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่สามไม่ใช่ที่สามครับก็คือตอนเช้า
เออ
ขอนอนด้วยวันหนึ่งครับพี่ขอนอนครับพี่ ขอนอน
ปาล์มเอาตังค์ให้เขาไป
ก็ก็ไม่แพงไม่แพงก็ข้างนอกไปนอนเท่าไหร่อ่ะ
พวกโรงแรมอะไรก็แบบสองพันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่คิดสักพันเก้า
วันเดียวของวันเดียวมันไม่ได้แบบผมไม่ได้แบบคือถ้า
อ่ะพันแปด
โรงแรมอะผมก็จะแบบได้ใช้นู่นใช้นี่ของเขาไงแต่ว่ามาบ้านมาบ้านพี่ผมแค่ขอนอนเงียบแป๊บเดียวพักสายตา
พันห้า อ่ะพันพันสี่อ่ะขาดตัว
โหนอนฟรีได้ไหมครับ <laughs> ขอนอนฟรีได้ไหมครับพี่
อ่ะได้นอนฟรีแต่พี่ขอค่าไฟ
เข้าไปได้ครับพี่
ค่าไฟเอาเอาเอาเป็นไอ้นี่แว่นตา
เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยกันนะ ได้ได้ได้
เอาแว่นตา
เว้นต้นตาได้ครับ
เอาเดี๋ยวเอาให้จริงนะ
ให้จริงให้จริงครับ
ให้จริงแต่เดี๋ยว
ได้ได้
ใส่จริงนะ
ได้อยู่อยู่ในรถเลยกันตา
เราท้าด้วย
รองเท้าได้ได้ได้แล้วตรงรองเท้าแตะเดี๋ยวผมให้ส่งมาเลย
อ่าโอเครองเท้า ไม่ไม่ไม่แตะไม่แตะไม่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 
อ๋อรองเท้านั้นโอเคโอเคได้
อ่า อ่ะคู่นั้นเท่าไหร่นะ
สองพันกว่าบาท
อ่ะคุ้มอ่ะเอาอ่ะได้โอเคนอน
ได้ ให้ให้ได้ให้ได้ให้ให้นอนถือว่าคุ้มได้นอนบ้านเจ็ดล้านซับคุ้มอันนี้คุ้มเพราะว่า
ได้นอน
เออ
มันไม่ไม่มีใครได้นอนนะเนี่ยถ้าจะเห็นว่าผมแบบเฮ้ยถือกล้องมาทำหน้าตาสงสารเฮ้ยเดี๋ยวกูทำมั่งอย่าง
คือพี่
อืม
นี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คือแบบ
ไม่ได้
ขนาดพี่รู้จักกันเนมมาหลายปีพี่ไม่เคยนอนเลย
โอ้โหมึงนี่นอน
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
เห็นบ้านเขาเปื่อยอยู่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่นอนนั่งกูนั่งหลับ
อ๋อ โอเค
อ่ะอันนี้ถ้าใครแบบถือกล้องเข้ามาแล้วแบบมาขอนอนไม่ได้นะต้องเตรียมก่อนแบบนี้
ต้องต้องเตรียมก่อนเอาฟังกูนะฟังกูนะคนดูคือกูอะเตรียมไว้แล้วมึงไม่ต้องโง่อันนี้คือ
เราต้องเป็นแบบนี้
คนดูมันมันชอบแบบเฮ้ยเตรียมกันไอสัตว์คือมันเป็น YouTube มึงฟังกูนะเว้ยกูอะทำ YouTube มาประมาณหกปีอะกูจัดทุกคลิปทุกฉาก
ไม่มึงกดอะไรเขาเนี่ยมึงกดอะไรเขา
ไม่มันชอบด่าผม
อ่ะ
มันดู
อ่ะ
คือจัดฉากแล้วบอกให้พี่เนมเฮ้ยคือเอาจริงๆกูนอนได้อยู่แล้วต่อให้กูไม่ต้องขอมึงอะ
อืม ขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อมันนอนบ้านเขาเราต้องแบบเออเราเก็บของอะไรให้เรียบร้อยดูดิดูอย่างนั้นดิดูดิ
อ่ะ
ไหนอย่างนั้นอะ
อืม
เออ
คือเดี๋ยวมาบ้านเขาเราต้องเก็บของเราต้องแบบอะไรเรียบร้อยถุงทงถุงเท้าเห็นไหมนะ
เนี่ยใครของใครเนี่ย
ของผมครับอันนี้
โอ้โห
อันนี้กองผม
มึงมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย
เออก็วางวางไว้ก่อนเดี๋ยวผมคัดอีกทีนึง
ขอเสื้อตัวหนึ่งอ่ะอันเนี้ยอ่ะหยิบตรงนี้เลยเนี่ย
เอาเลยเฮ้ยอันนี้ของใหม่ให้ได้เอาไป
เอาตัวนี้อ่ะ ตัวนี้อ่ะเท่ไหมเท่ป่าวะ
ให้ได้ เท่ผมใส่สีเทา อ่ะ
เย้เสื้อดาวเสื้อดาว
โอ้ยโอ้โหเฟี้ยวอันนี้ขายขายเหรอ
อันนี้ให้ได้ อันนี้มันไม่ใช่แบรนด์ผมผมสั่งมาใส่เลย มันทิ้งแล้วผมไม่ต้องเป็นแบรนด์ผมไม่กี่เอา
ต้องเป็นแบรนด์น้องน้องเขานะ
โอเคโอเคแต่ว่ามีนี่นะผ้าพันคอ
อันนี้ผ้าพันคออ่าของปาป่ะของปาป่ะ
เฮ้ย
เนี่ยนี่ของผมของผม
อ่าซักยัง
ตักแล้วครับอันนี้หอมเลย
หอมเลยเออ
เนี่ยผ้าพันคอ
เอาเอาพลาดแล้วกู
ทำไม
ตอนจอดปั๊มไง ปวดฉี่ กูเช็ด
โคตรแบบโซบะอันนี้ทุเรศอันนี้ทุเรศอันนี้ทุเรศอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เขาเขาโม้
อ่ะ
ไม่ไม่ถึงจะเป็นเปียกของพี่มันหอมอยู่เด้อ
อ๋อ
ถ้าชีวิตนี้ถ่ายคลิปง่าย
คลิปง่ายคลิปง่ายคลิปง่ายอันนี้ด้วยไปเดี๋ยวผมขอเดินไปดูนิดแป๊บนึง
เอาไปไปดูไปนอนยังไง
โอเคไป
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าเดินเบาๆหน่อยนะพอดีลูกพี่นอน
อ่ะใช่ฮะอะไรนะเสือ
ลูกลูกมึงเยอะเหรอ อันนี้บ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยมึงดูเลย
ของใครไม่รู้
ของผมผมผมก็คือว่ากูอะได้นอนอยู่แล้ว
เฮ้ย เนี่ยกูเอาเลยอันเนี้ย
อันนี้นี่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 มี
เอาเลย เอาเลยนะ
เฮ้ยมึงย้ายบ้านมาเนี่ย
เซตนี้
รองเท้าเนี่ย
เอาเลยนะ ขอคอยนะ
เอาดิ
เฮ้ยสนใจสั่งซื้อที่ตะกร้า
สั่งซื้อที่ตะกร้าใต้คลิป
ใช่ครับตะกร้า TikTok
ติ๊กก็
TikTok TikTok
เฮ้ยเอาเอาจริงนะเอาจริงนะ
เอาจริงเอาเลยจริงเลย
อ่าอ่าโอเคโอเคเอ้ยโอเคเอาเลย
อันนี้ต้องเอาไปขายเลยครับพี่
อ่ะ อ่าโอเคโอเคเอาเอาเอานะเอานะ
เฮ้ยอันนี้ อันนี้วางไว้ก่อนดีกว่า อันนี้เอานี้วางไว้ก่อนดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้วางไว้ก่อนดีกว่า
เออเอ้ยไอ
นี่ไงแว่นมีแว่นไปอย่างนี้นี่แว่นแว่นแว่น
อันนี้ใส่ยัง
อันนี้ผมใส่แล้วแต่ว่าไม่แต่ลองดูก่อนมันคือมันทรงนี้แหละ
เอาลองลองลองคือคือพี่พี่เนี่ยชอบ
อ๋อชอบอ๋อเออนี่นี่เห็นไหมเนี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ดูดิดูดูดู
เอ็นเจทีวีอ่ะไอ้แว่นกู
ด้วยด้วยด้วย
พี่เจพี่เจขอกินน้ำหิวน้ำขอกินน้ำหน่อย หมดไฟหมดเลยกู
มามา
โอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
อะไร
อันนี้ของเด็กไม่เอา
เอาเอาของเด็กนะมึงก็กินได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคนี่บ้านเขาเนี่ย โห
อ่ามามา
อันนั้นมันยาถ่าย
นี่เนี่ยตัวแล้วมึงอ่ะ
เปล่าเปล่าไม่เอา
อ๋อ เออเว้ย ผมครับพี่นี่เจ็ดล้านซับทำให้กูหมดทุกอย่าง
ก็ดูดิตากล้องยังสามล้านด้วย
เดี๋ยวฝากร้านกูด้วย ถ่ายคลิปพี่อะไรตีสองไอ้สัส บ้าเปล่า
เฮ้ยใครปิดไฟบ้านกูวะ
ไป ไป
ไม่เคยเข้ามาอันนี้ไม่เคยเข้ามาเลย
อันนี้ใครไม่ใคร
ไม่เคยเลย
กูเพิ่งถ่ายคลิปกับมึงไปเมื่อกี้
อ้าวพูดไปเพราะพูดไปเพราะ
อันนี้นี่ห้องห้องห้องคอมพี่เนมนี่ห้องคอมเนี่ย
อืม
เอ้าไม่ไม่ไม่คือกี่นาทีแล้วพี่จ๋า
สิบ
ฮะ
สิบสิบ
สิบแล้วเหรอเดี๋ยวขออีกหน่อยอันนี้บอกบ่อยเจมให้มันตัดนะ
เออ
เผื่อเผื่อตัดก็ได้สิบนาทีอ่านได้โฆษณาเยอะได้ตังค์เยอะ
ก็คือว่าคือ คือขอคลิปเนี้ยขอสักประมาณสิบห้านาทีเพราะว่าจะได้แบบเฮ้ยตัดนู่นนี่นั่นเอางี้ดีกว่าพี่อยากพูดอะไรพี่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
พูดเลยเดี๋ยวผมนั่ง
อันนี้นี่นี่นี่เออเออมา
เห็นผมครับ
เสื้อตัวนี้นี่คือต้องเป็นน้องหรือเป็นพี่หรือเป็นคนในครอบครัวของพานะถึงจะได้ใส่
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ ก็คือเอาไว้เป็นเสื้อทีมงาน
นี่
เสื้อฮูดเสื้อฮูด
โอ้โห
กูไม่เอาหรอกมามา
อืม
เอาเอาเอานี่น้ำใจพี่เขาให้
กูเจ็บแสบมือหมดเลย
เนี่ยเขาให้เอาเดี๋ยวเอาพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบสิบนาทีเอาเล่าให้ฟังหน่อยว่าซื้อมากี่บาทเร็วๆ
อ่ะ อ่ะโอเคอันนี้อ่านด้วยโอ้ย
อันนี้กี่บาทอันนี้อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราเราเป็นมินิเกมย่อมๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาทายราคาดีกว่าอันนี้หนึ่งหมื่นบาท
อ่ะ โอ้ยไม่ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ตรงตรงนี้มันมืดอ่ะ
ยี่สิบ ไอ้เดี๋ยวนี้มันมืดเอามาเปลี่ยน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเปลี่ยนเลยเราเปลี่ยนเลยเราเปลี่ยนได้เลยถ่ายถ่ายต่อถ่ายต่อเราเปลี่ยนได้เลยเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนได้เลยไม่เป็นไรโอเคได้ยัง
โอเคโอเค เอ้ยได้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 
อันนี้ อันนี้อันนี้เราเราเปลี่ยนได้เลยเราเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจะต้องไปคัดต้องไปอะไรหรือเปล่าไม่คัด
ไม่ครับไม่ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ขนมอร่อยกินลองกินดู
อร่อยเหรอ ไม่เอาไม่เอาผมเคยกินแล้ว
อ่าโอเค
ผมไม่ชอบ
อันนี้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 แว่นนวดตาให้มึงใส่ดู
เอางี้ดีกว่าพี่
เฮ้ยมึงลองใส่ดู
ไอ้ปาล์มระวังนะ
แล้วมันจะหนีบหน้ามึงด้วยด้วย
เนมเปิดหนังโป๊ให้ดูดิ
ไอ้บีอาร์
เห็นยังหนังโป๊
เห็นยังเนี่ยมันนวดอยู่เห็นปะ
กูนึกว่านวดจริงฟัง
มันนวดจริงแต่มันเบ็ดหมด
ชื่อคนดูคลิปนี้ไม่มีเลยให้ดูจริงๆว่ะมึงอยากดูเลยวะ
เออมันนวดละ
คอมเมนต์ดิให้คนดูคอมเมนต์กัน
ไปมันนวดไหม
เฮ้ยเอ้ยกี่บาทอะ โอ้ พี่
เฮ้ยสบายปะ
โอ้ยกูฟินเลยอะ
ไอ้สัสเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคลิป
เฮ้ยดีว่ะอันนี้กี่บาทอะ
มันอุ่นนะมันมันจะมันจะอุ่นๆตามันจะปรับร้อนปรับเย็นได้ด้วย
เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งเลยอันนี้ซื้ออันนี้ใส่ตะกร้าเลยกดใส่ตะกร้าอันนี้อันนี้อันนี้มาแต่งพี่ใช่ไหม
อ่าใช่แล้วประมูลมา
นี่ ปวดขี้ป่ะ
ถ่ายด้วย
พี่ปวดขี้
ไปไหน
ถ่ายถ่ายด้วยถ่าย
ผมปวดขี้พี่เสีย
ปิดคลิปดิทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดเดี๋ยวค่อยปิด
ไม่ไม่ไม่ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยดูเข้าเลย อ่ะไม่ได้มา
โอเค
อ่ะ
เนี่ย
ทำไม
ขวดจริง
สวัสดี
ได้ถ่ายจริงเหรอ
จริงถ่ายจริง
นี่ในห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำมีไปเทด้วยนี่อันนี้เป็นงาน handmade
อันนี้ใครทำนะลูกพี่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เอ่อไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นน้องมานั่งทำเล่นๆ
บ้านมึงจริงไหมเนี่ย
รู้
บ้าน
กูไม่พออยู่แล้วนะวันนี้
เดี๋ยว ยังไม่รู้ว่าใครทำบ้านตัวเอง
เด็กเฮียมันพูดได้พออยู่แล้วแหละ
ไอเสือเดี๋ยวกูซัดหน้า
เด็กเฮียเด็กอ้อยไอ้เดียมจัดดิ
อุ้ยหายหายปวดแล้ว
กูว่ากระทืบเจ้าของช่องอ่ะ
หายปวดที่ยังอ่ะโอเค
เฮ้ยเฮ้ยแต่บ้านพี่มีบาร์นะเดี๋ยวนะ
มีบาร์ด้วยมาดูดิมีบาร์
เอาครับดู
ที่นอนพี่เสือ
อ๋อ
ดูนี่
เชี่ย
อันนี้บาร์พี่นะแต่ดูมาแล้วมานั่งดู
ไม่อันอันอันนี้เรื่องเรื่องจริงไหมที่พี่เป็นบาร์เทนเดอร์ก่อน
จริง
จริงจริง
ดูดินี่เต็มเลย
ใช่เหรอ
อืม
ก็คือทำเป็นหมดเลยอ่ะ
ใช่ให้ดื่มพี่
shake อันไหนพี่ไหนไม่มีที่ shake พี่อะไรเลย
สามสามสี่สี่ ไม่ได้ซื้อมาทำที่บ้านเอาเป็นบาร์ชิวๆเออแต่ว่าไม่ไม่ไม่มี
อ๋อบาร์ชิวๆเออบาร์บาร์ลอนเสร็จได้ชิวไหม
shake ไม่มีอะไรไม่ได้ทำแบบขนาดนั้น โอ้โห
เยอะเลยดิ
รั่วกันเลย
ไม่อันเนี้ยตั้งโชว์แต่จริงๆกินโค้ก
อืมถ้าถ้าดูดิหมดทุกขวดแล้วดูดิไอ้เหี้ยเกลี้ยงหมดเลยเดี๋ยวดูดิ
อ๋อ
เฮ้ยวิวนี้ยังสวยเนี่ยฉากตรงนี้ยังสวยอยู่เป็นเอ็ม
เอาดิ
วี ได้อยู่
ไอ้แต่ฉากนี้ก็ไอ้ที่ถ่ายอย่างชอบไง
เอาเคยถ่าย เอ็มวี ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ เอ็ม วี ถ่ายที่บ้านเหรอ
ไอ้เพลงปาล์มเยอะสุดกี่ละกี่วิว
ห้าสิบ
ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ไว้
อย่าบ้ากู
ของผมสามสิบกว่า
ดีเออนี่แหละ
นับวิวในนี่ไหมใน TikTok ไหม
ไม่นับไม่นับไม่นับสู้ไม่ได้ไม่เอา TikTok โดนแบนไม่เอาหรอก
เฮ้ยตอนนั้นนี่พี่มาที่เล่าให้ฟัง นี่พี่มา
มีเรื่องเล่าเนี่ยได้ได้สักสามนาทีเลยเนี่ยกูได้ใส่โฆษณาสองตัว
เอออ่านี่อันนี้นี่เว
พูดไป
รู้ไหมพี่ซื้อมาเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
สองพันสาม
สองพันสาม
นี่พี่เสือพาพี่นี่พาพี่แบบบอกออกกำลังกายไงกูซื้อมากูแดกสกู๊ปเดียวเองนี่ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยสองพันสาม
อ่า มันไม่อร่อยเลยเลย
ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเลย
อ๋อ
กูซื้อมากูไม่ได้กินเลย
เออว่ะ
ออกวันเดียวอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูคนดูฟังผมนะอันอันนี้จะเป็นแบบว่าไฮไลท์ด้านหน้านะครับหนึ่งสองสามพี่เนมครับถอดผ้าออกได้ไหมครับ นี่ได้ไฮไลท์แล้วเว้ยไอ้ไฮไลท์แล้ว
ไอ้
ยัง
ไม่มึง
ยังไงเนี่ย
กูเปิดไปนานแล้วจ้ะ
อ๋อ
กูเปิดมาเฮ้ยผมเปิดหน้ามาประมาณปีกว่าแล้ว
ไม่ไม่
บางคนยังไม่เห็น
เออแต่เออไอ้เนี้ยคือพี่ปิดปิดแค่ใน
เออ
YouTube เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออเพราะว่า YouTube มันเป็น character ไงแต่ว่าถ้าถ้าดูหน้าผมนะไปดูใน
โอเค
ไอ จี นะ ไอจีหรือ Facebook หรืออะไรอะไรใน
อ๋อโอเคแล้ว
TikTok อ่ะผมเปิดเป็นทั้งคลิปทั้งรูปเลยเออก็ตอนนั้นไปดูที่นั่น
ได้ จะไป ไปมา
อืม
ขอบใจมาก
เพื่อนเพื่อนเล่น
ตบกูแรงด้วย
ดุไม่มือกู
อ๋อโอเค
เออ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงไอ้เจมส์คิดถึงไอ้เจมส์คิดถึงไอ้เจมส์พี่บอกคิดถึงไอ้เจมส์ไง
อันนี้อันนี้อันนี้เห็นนี้ไหมเห็นนี้ไหม ไอเจมคิดถึงคิดถึงเจม
อันนี้อะไร
อะไรอยู่มึงชี้ไปเรื่อยเนี่ย
อันนี้มึงเห็นอันนี้ไหมมึงเห็นนี้ไหมอันนี้เวลาเรานั่งกินแล้วเราเมาใช่ไหมเราก็จะเข้าเข้าไป
โอ้ วอลเปเปอร์
เออเข้าไปในนี้แล้วมึงนั่งปาล์มกินท่อมใช่ไหม
ใช่ พูดทำไมเนี่ย
เออตอนปาล์มกินท่อมเนี่ยปาล์มมองเข้าไปในนี้เห็นปะปาล์มแสงก็จะจินตนาการ
อ่า อ๋อ ก็จะได้แบบเอฟเฟกต์ข้างเคียง
อืมอืม
ว่าเราได้มองอะไร
อืมอืมอืม
โอเคโอเคประมาณนี้แหละ
อันนี้คือคลิปมึงไงอย่างนี้เลย
ในคลิปโอ้โหนี่คนดูนี่คอมเมนต์มาเลยว่าโอ้โหชอบจัง
ชอบเลยแบบที่ชอบ
ชอบแต่คนดูชอบ
อ่ะถ้าแบบทำแบบใหญ่ๆอ่ะแบบไปแบบลงทุนสิบล้านร้อยล้านแสนอะไร
กดไลค์กดไลค์
โอ้คนดูคนดูคน
เงี้ย ชอบชอบไหม
ขอไอ้นี่ดิ
ไม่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 คนดูไม่ค่อยดูอย่างนั้นนะ
อันหนึ่งขอ ขออันหนึ่งขอหนึ่งขอขอห้าหมื่นไลค์
พี่ไม่ละอายปากเหรอวะ
ขอห้าหมื่นไลค์เร็ว
ไอ้นี่ปาล์มเคยกินเห็ดทัฟเฟิลปะพี่เห็ดทัฟเฟิลอ่ะพี่ชอบกินเห็ดทัฟเฟิลมากเลย
อันนี้อร่อยฮะ
เออเห็ดทัฟเฟิล
เป็นซุปเห็ด
ซุปเห็ดซุปเห็ด
ทรัฟเฟิล
ทัฟเฟิลกินแล้วฉุนฉุนดิ
เพื่ออะไรก็ไม่เอาให้ผมเนี่ย ขอหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวรอบหน้าจะมานอนบ้านพี่อีก
อ่ะ ชอบเลยคนดูชอบเลย
หนึ่งหนึ่งร้อยไลค์นะขอแค่หนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวมานอนอีก
ไม่ถึงหรอกกูไม่ถึง
เออ บิวแบบสาม
แต่การมาร์กหน้าด้วยขมิ้นเนี่ยดี
โอเค
ใช่อันนี้พี่ไปซื้อมาร์กหน้าขมิ้นประจำ
สดสด เวลาเป็นสิวอะหายใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่ามึงไม่น่าจะได้ใช้เลย
พี่มีสิวด้วย แต่พี่คงไม่มีสิวบ้างหน้าพี่
อ่าใช่ไปปิด
ลองลองลองเปิดหน่อยลองเปิดดูหน่อย
ปิดเปิดมึงได้ไหมล่ะ
แล้วพี่แล้วพี่ผมครับ
โอเคครับ
อันนี้แหละ
ไฟไฟแต่งไฟแต่งเพิ่ม
โอ้เออเออเออ
ไอ้แต่พี่เสือเอาตู้มาแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาดูมันรีวิวตู้ตู้เสื้อผ้าพี่เสือป่ะ
เฮ้ยโอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
เฮ้ยต้องต้องเอามันพูดอย่างนี้ต้องเอานะ
ทำไม
อย่าเลยอย่าเลย
ว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย
ไม่มีไม่มี
เออมีไปดูดิ
ไม่เอาแล้ว
ไม่มึงไปไหน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้สิบแปดนาทีแล้ว
เย็ด กว่าจะลากยาวเลยได้ขนาดนี้หนักยากนะเว้ยพี่
ทำคลิปไง
คือแบบมั่ว
อืม
เอางี้ดีกว่าผมมาบ้านพี่พี่มีอะไรให้ผมไหม
นี่มีมีปืนนี่
ที่พี่ไม่เอา
นี่เอาไอ้ที่ไม่เอาเนี่ยเอาไปเลย
นี่มา
มือนี้ก็ไม่เอาแล้วนี่
เฮ้ยมีมีอันนี้เอาสาระเลยมีมีมีอันนี้ไหมมีแผ่นรองเมาส์ที่ไม่ใช่ไหม
มีมีมีดูแป๊บนึง
อันนี้อันนี้อันนี้กูจะเอาจริง ผมไม่มีใช้ขี้เกียจซื้อ
อ่ะเดี๋ยว
เอ้ยเอาครับ
เออ
เอาจริงนะ
เอาจริงเลยเออเป็นอะไรปะโอ้ยของดีด้วยเนี่ยเอซักนี่
โอเคครับ
เอ้าไปเลยเหรอ
พอแล้ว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 
ไม่ปิดคลิป
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดคนดูมันรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรอ่ะสุดท้ายเราก็ต้องบอกอย่างเดิมว่าฝากกดไลค์กดอะไรมันรู้อยู่แล้ว
โอเคอ่ะปิดคลิปให้หน่อย
เราไม่ต้องบอก
ปิดคลิปนะ
ไม่ ไม่รู้ผมรั่วไปตามมาคนดู
ปิดคลิปผมหน่อยเดี๋ยวพอแล้วปิดผมหน่อย
ฮะ
ขอปิดคลิปผมหน่อย
อุ้ยผมพี่ผมพี่ระดับนี้นะตามพี่ระดับนี้นะ
เออไหนเดี๋ยวบอกว่าฝากกดไลค์นะครับ
เมื่อกี้ครับ
สามล้านนะ
อุ้ยนี่แปลกมึงใช่เริ่มใช้กูนี่
ไอ้สัตว์ทั้งแม่งเลย เอางั้นนะเจมมึงอยากตัดเนี่ยมึงตัดเลยเพื่อนขอบมากครับเพื่อนสุดยอด
ให้เราเลยนะครับทุกคน
ไปแล้ว
ผมปั่นนะผมปั่น
แม่งเอาจริงนะ ถ่ายอะไรวะอยากรู้จริงถ่ายเพื่ออะไร เนี่ยสาระอยู่ตรงไหนถ่ายเพื่อ